ลูกนวล เอาตังค์เขาเอาหวยคืนมานะอยากจะไปนวดแขนจะได้ทรมานปวด
ใกล้สงกรานต์แล้วนะคะ ต้องรื้อชุดมาไว้ค่ะ เป็นรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะ ต้องรื้อชุดออกมานะคะมาถ่ายเล่นเมียวเมียวนะคะ ถ่ายเล่นเราเหมียวเมียวนะคะ ว่า วันสงกรานต์ก็ต้องใส่ชุดนี้ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ สวยบอ สวยบอหรือสวยหลายดิ ดีไหมคะ ดีไหมคะ แล้วก็ดีไหมคะอ้วนขึ้น